รวมไทยสร้างชาติเขามั่นใจว่าเป็นอย่างนั้นไง แล้วตอนนี้มันมีอำนาจใหม่
อืม
อำนาจ3ต่อ
อืม
นะครับคุณไตรรงค์สุวรรณคีรีคุณตุ๋ยนี่คือท่านผู้ชมอย่าเพิ่งงง มีช่วงหนึ่งที่ตอนที่อยู่พลังประชารัฐเนี่ยสื่อเขาให้เรียกว่าบิ๊กตุ๋ย
อืม
อันนี้บิ๊กตุ๋ยท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าคงจะพอรู้จักคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค
อืม อืม ใช่
ชื่อเล่นชื่อตุ๋ย
ครับ
นะครับ แล้วก็บิ๊กตู่
อืม
ก็คือ3ต่ออันนี้3 ต่อใหม่
สามต่อเต่า อืม
ที่รวมไทยสร้างชาติ
อืม
ผมเห็นอาจารย์บางคนวิเคราะห์
ว่า
ว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยอาจจะได้ถึง100ผมคิดว่าอย่างมากเขาได้ไม่เกิน 50ผมคิดว่าถ้าเขาดึงจากพลังประชารัฐมาได้ภาคใต้ครึ่งหนึ่งกทมส่วนหนึ่ง
อืม อืม อืม
เขาก็จะมีสสในมือชัวร์ๆสัก 20ไม่เกิน20ของชัวร์ของชัวร์ไม่เกิน20ที่เหลือเนี่ยโอเคอยู่ที่ศักยภาพบิ๊กตู่หาเสียง
อืม ครับครับ อืม
ผมไม่มองเลยว่าเขาจะไปใหญ่ระดับ100ได้ผมมองว่าเขาได้เกิน40ก็บุญแล้ว
อืม
และอันนี้พูดแบบรักษาน้ำใจนะ
เออ
เพราะว่ากระแสบิ๊กตู่ถึงแม้ว่ายังมีอยู่ในภาคใต้ก็คงจะได้บัญชีรายชื่อระดับหนึ่งนะแข่งกับคุณจุรินทร์แข่งกับคุณสมคิดอะไรเงี้ยได้แต่ว่า
อืม อืม
มันไม่ใช่ อะไรซึ่งใกล้เคียง100แน่
ใช่
100นี่ยากมากต้องระดับภูมิใจไทยค่อยคิดว่า100จะได้อะ
ใช่ ใช่ คือผมคิดว่าตัวเลขร้อยเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
อืม
อย่างที่คุณปลื้มพูดถูกต้องว่าวันนี้ถ้ามีพรรคไหนที่จะเกินร้อยเนี่ยนอกจากเพื่อไทยแล้วนะฮะเพราะว่ามีอยู่พรรคเดียวที่ถ้าหากเขาทำได้ดีจริงๆเนี่ยก็คือภูมิใจไทย
อืม
พรรคอื่นไม่มีโอกาส
อืมอืม
แม้แต่ก้าวไกลแม้แต่ประชาธิปัตย์อะไรก็ตามนะครับ
อืมอืม
แต่นี่มารวมไทยสร้างชาติเนี่ยผมคิดว่าเรื่องเขตเนี่ยอยู่ที่ว่าตัวคนที่ลงในระดับเขตเนี่ยเข้มแข็งแค่ไหนในพื้นที่เป็นที่รักของประชาชนหรือเปล่า ถ้าหากไม่เข้มแข็งจริงๆเนี่ยยากมากเพราะอาศัยเพียงแค่กระแสของรวมไทยสร้างชาติและกระแสพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็คงได้แค่บางภาคก็คือภาคใต้
อืม อืมอืม
หรืออาจจะมีกรุงเทพบางส่วนนะครับตอนนี้ถ้าหากภาคใต้ซึ่งเป็นสมรภูมิที่ผันตูกันพอสมควรเนี่ยเพราะว่าประชาธิปัตย์ก็ต้องสู้สุดฤทธิ์แหละเพราะนี่คือเขตเดียวภาคเดียวที่เขามีความรู้สึกว่าเขาจะต้องพยายามทำให้ได้เต็มที่ภูมิใจไทยก็แบบเดียวกันถ้าบอกตั้งเป้า100เนี่ยนอกเหนือจากอีสานใต้แล้วผมว่าอีสานเหนืออาจจะบางส่วนแล้วก็ภาคกลางแต่ภาคใต้นี่คือยุทธภูมิสำคัญที่ภูมิใจไทยเนี่ยจะต้องยึดให้ได้เหมือนกัน
โอเค อืม อืมอืม
งั้นถ้าเขาทำไม่ได้ร้อยก็คงไปไม่ถึง
อืม
งั้นผมว่าเอาแค่3พรรคเนี่ยว่าประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติและรวมพลังประชารัฐด้วยเนี่ยแค่นี้สมรภูมิภาคใต้นี่ก็โอ้โหเหนื่อยละ
ภาคใต้ถึงแม้ว่ารวมไทยสร้างชาติมีโอกาสมากกว่าภาคอื่นก็เหนื่อยเพราะคู่แข่งเยอะ
ใช่ ใช่
แล้วเสร็จแล้วไอ้มันมีอะไรซึ่งประหลาดเหมือนกันแต่ว่าสมมุติว่าพลังประชารัฐก็ลงพื้นที่ภาคใต้เนี่ย
ครับ อืม
แล้วเขาชูนโยบายรักตู่เลือกอยู่กับป้อม
อืม
ก็คือไม่ต้องเลือกรวมไทยสร้างชาติถ้ารักตู่ถ้ารักตู่เนี่ยต้องเลือกป้อมถ้านี่คือคอนเซปต์หาเสียงของพลังประชารัฐเนี่ยนะ
อืม
แล้วถ้ามัน work เนี่ยคุณจะได้คนซึ่งรักตู่
แต่เลือกป้อม
แต่เลือกป้อมฮะมันประหลาดมากเลยนะในขณะที่สมมติบิ๊กตู่ไปอยู่รวมไทยสร้างชาติเนี่ยพรรคเดิมซึ่งเคยชูบิ๊กตู่ยังจะชูบิ๊กตู่ต่อไปในการหาเสียง
อืม
แต่ไม่ชูเป็นแคนดิเดตนายกทำ marketing ที่แหวกแนวมากนะคุณชูสินค้าของอีกบริษัทหนึ่งอะ
มันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดของพลังประชารัฐแต่ว่าจะได้ผลหรือเปล่าผมว่าไม่
เอาสิ่งที่ไม่ใช่ของตนเองมาขาย
ใช่ คือถ้าบอกว่าคนบอกว่ารักตู่จริงๆเนี่ยอยากให้ตู่เป็นนายกต่อเนี่ยมาเลือกพลังประชารัฐซึ่งผมเชื่อว่าพลังประชารัฐครั้งหน้าเนี่ยคงถ้าพลเอกประยุทธ์ไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติและรวมไทยสร้างชาติเสนอเป็นแคนดิเดตพลังประชารัฐก็เสนอเป็นแคนดิเดตซ้ำไม่ได้
ไม่เสนอไปแข่งซ้ำแต่ว่าจะชูแค่ว่าเลือกได้เพราะว่า เนี่ยเรารักกันจริงสามปอไม่เคยแตกกัน
เออ
คือแล้วก็จะชูเฉพาะใต้ด้วยก็คือว่ารักบิ๊กตู่เนี่ย
เอา branding ตู่มา
เอา branding ตู่มาแต่ไม่ถึงขั้นต้องให้บิ๊กตู่เป็นนายกรักกันเพราะว่าบิ๊กป้อมก็รักน้องตู่
อืม
และคอนเซปต์นี้ก็คือจะขายเฉพาะภาคใต้
อืม
segment marketing
ใช่
niche market มากๆแต่ถ้าเขากล้าทำจริงผมก็คิดว่าก็ไม่ธรรมดานะคือ
niche มาก niche มาก niche มาก แต่ ผู้บริโภคหรือคอน sumer นี่ไม่เชื่อหรอก
ผู้บริโภคก็จะสับสนว่าอะไรกันวะเขาเพิ่งย้ายไปพรรคนู้นไม่ใช่เหรอโอเคอันนี้ก็ได้ยินมาว่าอาจจะมีแต่ว่าไม่รู้จะมีใครเบรกหรือเปล่า
ครับก็ คงมีแหละรวมไทยสร้างชาติก็ต้องเบรกเต็มที่อยู่แล้วเรื่องอะไรจะปล่อยให้คะแนนหลุดไปพลังประชารัฐอยู่แล้วครับอืม
โอเคเพราะฉะนั้นก็มันคงเป็นสิ่งที่ถึงเวลาไม่น่าจะทำจริงมั้ง
ทำแต่คงไม่ได้ผลนะครับ
ถ้าทำคนก็จะปฏิเสธนั่นแหละ
ใช่ครับ
แต่ว่าโอเคแต่ว่าดูในกทมเห็นกระแสข่าวว่าในกทมอาจจะมีย้ายมาสักอย่างน้อย4คน
ใช่
นะ
ใช่
อย่างน้อยสิ
อย่างน้อยสี่
ไม่รู้จะมีมากกว่านั้นหรือเปล่าถ้าย้ายมาในกทมแล้วเวลาหาเสียงต้องบอกคนยังไงเราสังกัดบิ๊กตู่เราไม่ได้สังกัดบิ๊กป้อม
อืม
ในเกมนี้ใช่ไหม
อืม
คือ นั่นคือต้องชี้แจงกับประชาชนงั้นไหม
ใช่
หรือยังไงคือ
ผมก็งงๆ
ผมไม่รู้ว่าคือตกลงคำอธิบายคืออะไรวะเพราะว่า
คือ <laughs> คือสส
ไม่ใช่มันไม่เอามันไม่เอาทักษิณอะไรเงี้ยมันไม่ใช่คำอธิบายจากสมัยกปปสได้ไม่เอายิ่งลักษณ์อะไรเงี้ย
นั่นน่ะสิ นั่นสิก็คืออย่างสสของพลังประชารัฐที่เป็นสสเมื่อปี 62 ของกรุงเทพมหานครเนี่ยผมมีตอนโค้งสุดท้ายเขาก็จะติดป้ายบอกว่าเลือกความสงบจบที่ลุงตู่เนี่ยเอามาติดอยู่ที่ป้ายใช่ไหมครับแต่นี้ก็ต้องยอมรับว่าตอนปี
โอเค โอเค โอเค
62เนี่ยพลังประชารัฐเองก็ยังมีเรียกว่ามีฟอร์มอะคือมีประเภทสี่กุมารมีคุณสมคิดซึ่งเป็นแบบเหมือนว่าเป็นมือเศรษฐกิจนี่นะครับ
อืม อืม
แล้วก็ผลงานในการบริหารก็ไม่ได้ถึงขนาดโดดเด่นแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดเสียหาย
อืม
แต่พอมาครั้งนี้ผ่านมา4ปีเนี่ยพลเอกประยุทธ์เองผลงานผมว่าไปโชว์มากก็ไม่ได้เต็มปากเต็มคำนะครับ
อืม
งั้นถามว่าครั้งนี้สสของพลังประชารัฐที่จะย้ายไปรวมไทยสร้างชาติตามข่าวนะครับจะเอาอะไรมาขายบ้าง
อืม
คือถ้าบอกว่าเอาแค่พลเอกประยุทธ์เนี่ยในกรุงเทพมหานครเอง ถึงแม้พลเอกประยุทธ์จะมีคะแนนนิยมเป็นอันดับ2แต่นั่นหมายว่าในบางกลุ่ม
อืม
ไม่ใช่กลุ่มประเภทที่แบบ คนอายุ 18 ถึงประมาณสัก 40-50 นะฮะเป็นกลุ่มที่ผู้สูงอายุมากขึ้นไปแล้ว
อืม อืม
งั้นถึงเวลาตอนนั้นเนี่ยผมว่ากลุ่มก้อนเหล่านั้นถ้าหาก ในแต่ละเขตเนี่ยคงไม่ได้เยอะมากพอที่จะทำให้เขาสามารถชนะในระบบเขตได้คือระบบเขตผมว่าชนะ
อืม
1,000 คะแนนก็ชนะชนะ 500 คะแนนก็ชนะเพราะฉะนั้นถ้าหากมีแค่กลุ่มเป้าหมายระดับเล็กมากอย่างเช่นกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยโอกาสชนะครั้งนี้น่าจะน้อยละนั้นผมก็ไม่เชื่อว่าจะสามารถประสบความสำเร็จได้
อืม อืม แต่ว่า พลังประชารัฐเขาก็จะส่งในกทมด้วยนี่
ใช่
เขาไม่ได้หลีกทางให้
นั่นน่ะสิก็แย่งคะแนนกันอีก
อ๋อถ้าเขาหลีกทางให้โอกาสที่รวมไทยสร้างชาติได้เพราะบิ๊กตู่ ล้วนๆอาจจะมีในกรุงเทพแต่ว่าถ้าพลังประชารัฐส่งเนี่ยแล้วเขาตั้งใจหาเสียงเหมือนกันเนี่ย แย่งคะแนนกันแน่
ใช่
แล้วคะแนนที่เหลืออยู่มันไม่เยอะด้วย เพราะว่าความนิยมที่คนกรุงเทพมีแค่3 ปอมันจำกัด
จำกัดแล้วก็ตัวตนของตัวผู้สมัครเองเนี่ยถ้าถามว่าในช่วง4 ปีที่ผ่านมาโดดเด่นไหมก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้น
อืมอืม
แล้วลงพื้นที่หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญว่าอย่างตอนช่วงโควิดตอนช่วงที่มีปัญหาอะไรต่างๆเหล่านี้ในกรุงเทพมหานครเนี่ยสสเหล่านี้ท่านได้ ลงในพื้นที่ไปให้ประชาชนได้รู้สึกว่าได้ไปช่วยเหลือหรือเปล่า
อืม
ก็ไม่ค่อยเห็นภาพข่าวอย่างนั้นนะฮะ